ครับในรายการของเราวันนี้ก็คือรายการขำๆของลุงดำชายทุ่ง วันนี้ก็จะมีนิทานมาให้น้องๆได้รับฟังกันสนุกสนาน ฟังแล้วก็เพื่อคลายเครียด วันนี้เรื่องแรกของเราก็คือเรื่องหมาวัดกับหมาบ้าน เจ้าหมาวัดกับเจ้าหมาบ้านนั้นก็เป็นเพื่อนสนิทกัน จะไปทางไหนก็จะไปด้วยกัน เป็นเพื่อนรักเพื่อนเกลอกัน มีความคิดเห็นที่ตรงกัน จะไปไหนไปด้วยกันตลอด ในช่วงนี้เป็นช่วงของสมัยโบราณก็มีการตำข้าวเม่า เวลาตกยามค่ำคืนหรือว่าตอนหัวค่ำ แทบจะทุกบ้านเขาจะมีการตำข้าวเม่า ตำข้าวเม่าแล้วเขาก็เอามาลาง ลางแล้วก็มาแบ่งกันกิน มันจะมีความอร็ดอร่อย เขาเรียกกันว่าตำข้าวเม่า เจ้าหมาบ้านกับเจ้าหมาวัดก็มีความอยากจะกินข้าวเม่า จึงได้ปรึกษากันว่าค่ำคืนนี้ เราจะแอบไปจากวัดออกจากวัดไปหาข้าวเม่ากินกัน ถ้าหากว่ามีใครเขาตำกันที่ไหน เราก็จะไปแอบดูหรือว่าแอบฟังว่าถ้าหากว่าเจ้าของเผลอ เราก็จะลักกินให้ฉ่ำใจ ทั้งสองปรึกษากันแล้วก็ตกลงกันว่าค่ำคืนนี้ไป พอตกเวลาค่ำคืน ตอนหัวค่ำ สองเกลอคือหมาบ้านกับเจ้าหมาวัดก็ออกเดินทาง พอเดินไปได้สักพักหนึ่งก็ได้ยินเสียงเขาตำข้าวเม่า เจ้าหมาวัดกับเจ้าหมาบ้านก็สะกิดบอกกันว่าเฮ้ยเจอแล้วเว้ย โน่นน่ะเสียงเขาตำข้าวเม่ากันอยู่ที่โน่น เราไปแอบดูกันก่อนไหม ถ้ามีจังหวะเราก็กินเลย ลักเลย ทั้งสองก็ตกลงกัน ก็โอเคก็ไปไปที่เสียงที่เขาตำข้าวเม่า พอไปถึงก็ไปซุ่มดู ขณะนั้นเขาก็กำลังตำกันอย่างสนุกสนาน มีจังหวะอยู่จังหวะหนึ่ง เจ้าของกำลังเผลอกำลังนั่งคุยกันอยู่ เจ้าหมาวัดกับเจ้าหมาบ้านก็ย่องเข้าไปข้างหลัง เมื่อเห็นข้าวเม่าที่เขาตำเขาไว้ วางกองเขาไว้ เจ้าหมาบ้านจึงยักหน้า บอกกับเจ้าหมาวัดให้ขย่ำเลย ให้กินได้เลย เจ้าของกำลังเผลอ ขณะนั้นเจ้าหมาบ้านก็ยักหน้า พอยักหน้า หมาวัดก็ขย่ำข้าวเม่าเต็มปากเลย บังเอิญนะครับ เจ้าของหันมาเจอพอดี ก็เลยคว้าสากนั่นตีปักไปที่หลัง เจ้าหมาวัด เจ้าหมาวัดกำลังขย่ำเต็มปาก ก็ตกใจร้องขึ้นมาว่า อ้อม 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 เจ้าหมาบ้านบอกว่ามึงจะอ้อมทำไม วิ่งตัดตรงไปเลยไปให้ถึงวัดให้ได้ไปเดี๋ยวนี้ ว่าพลางไม่ทางช้าทั้งสองก็วิ่งกัน หางตั้งเลยครับวิ่ง ไปให้ถึงบ้านไปให้ถึงวัดให้ได้ พอไปถึงวัดเจ้าหมาบ้านเขาบอกว่ามึงทำไมบอกให้กูอ้อมเรา ไอ้หมาวัดเขาบอกว่ากูไม่ได้บอกให้มึงอ้อมกูบอกให้มึงไปนะแต่กูร้องไม่ออก กูร้องเขาเมามันเต็มปากกูถึงได้ร้องอ้อมอ้อมแต่ใจจริงแล้วกูให้มึงวิ่งตัดกรง ไอ้หมาบ้านบอกเออทีหลังมึงร้องให้ชัดๆนี่เรารอดมาได้ก็ดีแล้ว ครับนิทานเรื่องนี้ก็สอนให้รู้ว่า จะทำอะไรต้องคอยระมัดระวัง เรื่องต่อไปนะครับก็เป็นเรื่องของชายคนหนึ่ง ซึ่งเขามีฝีมือในด้านของการทำอาหาร เขาเป็นกุ๊กระดับตำบลอีกคนหนึ่ง จะทำอะไรจะแกงอะไรจะผัดอะไรนี่เขาจะทำอร่อยมาก วันหนึ่งเขามีความอยากจะกินแกง ซึ่งเขาจะทำเองเขาอยากจะกินแกงเนื้อ เขาก็จึงนำมอเตอร์ไซค์คู่ชีพของเขา ซึ่งมอเตอร์ไซค์คันนี้มีตะกร้าอยู่ข้างหน้า สำหรับ จับจ่ายใช้สอยถ้าพูดถึงว่าซื้อผักซื้อหญ้าอะไร ก็เอามาใส่ตะกร้าแล้วก็ขับมาเพื่อความสะดวก วันนี้เขาจึงนำมอเตอร์ไซค์ไป ยังที่ตลาดไปจอดเขาไว้ และเขาก็ลงไปซื้อของ เขาก็ไปเลือกซื้อเนื้อมาได้ชิ้นหนึ่ง ซึ่งเป็นเนื้อที่สวยงามมากน่ากิน เขาก็จึงเอามาใส่เขาไว้ที่ตะกร้าหน้ารถ และหลังจากนั้นเขาก็ขับรถออกจากตลาด พอขับมาได้ระยะหนึ่งเขาก็จึงนึกขึ้นมาได้ว่าเออ เราลืมไปสักอย่างหนึ่งแล้วลืมซื้อพริกแกงมา เราจะต้องใส่พริกแกงเราขี้เกียจมาตำ เราซื้อเขามาจะดีกว่า แกก็ขับไปใจก็นึกไปว่าจะมีร้านที่ข้างหน้าไหม ถ้าหากว่ามีร้านแกก็จะจอดซื้อแกงสักถุงหนึ่ง เป็นน้ำพริกแกง หลังจากนั้นแกขับมาได้ระยะหนึ่งแกก็จึงเห็นร้านซึ่งเป็นร้านสะดวกซื้อ มีของขาย ผักปลาปลายำของชำมากมาย แกก็จึงจอดรถเขาไว้หน้าร้าน และแกก็จึงเดินเข้าไปในร้านไปถามว่าพริกแกงมีไหม เจ้าของร้านก็บอกว่ามีจ้า ลุงจะเอากี่ถุงจ๊ะ ฝ่ายชายคนนั้นก็บอกว่าฉันเอาถุงเดียว ฉันจะเอาไปใส่แกงเนื้อ ฉันขี้เกียจตำ กำลังคุยกันอยู่นั้นก็มีเสียง ชายคนหนึ่งตะโกนมาว่า คุณตา คุณตา หมาลักเนื้อคุณตาไปแล้วโน่น คาบออกจากตะกร้าหน้ารถวิ่งไปโน่นแล้ว ฝ่ายคุณตาหรือว่าคุณชายคนนั้นที่กำลังซื้อพริกแกงอยู่ก็จึงพูดขึ้นมาว่า เออปล่อยมันเถอะ มันเอาไปมันก็กินไม่ได้ ชายคนนั้นก็บอกว่าทำไมกินไม่ได้แล้วหมาฆ่าไปแล้ว เออมันจะกินยังไงเล่า ก็เครื่องแกงอยู่ที่ลุงนี่มันยังไม่ได้เครื่องแกงเลยมันจะกินยังไง มันเอาไปเดี๋ยวมันก็ทิ้ง ชายคนที่ลองตะโกนบอกก็จึงขำหัวเราะและจึงบอกว่าเอออย่างนี้ก็มีด้วยเนาะ นิทานเรื่องนี้ก็สอนให้รู้ว่า จะทำอะไรก็ควรคิดให้ดีเสียก่อนอย่าจอดรถทิ้งเอาไว้ถ้าหากว่าเรามีของอาจจะสูญเสียได้ และยังมีอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของ มีฝูงสัตว์อยู่ฝูงหนึ่ง ซึ่งเป็นฝูงนกค้างคาว นกค้างคาวนี้ก็ มีลูกอยู่สี่ห้าตัวอยู่ในหุบเขา ซึ่ง จะมี บริวารอยู่อีกหลายตัว เขาก็จะมีการผลัดเวียนกันออกไปหาอาหาร มาให้ ครอบครัวของเขาได้กิน ค้างคาวชุดนี้จะมีเวรกันออกไปหาอาหาร วันหนึ่งก็มีเวรของอีกตัวหนึ่ง ซึ่งจะต้องไปหาอาหารเอามาให้ พวกลูกน้องกิน วันนั้นเขาก็ได้ออกบินไปประมาณสักสี่ห้าชั่วโมง เพื่อไปหาอาหารมาให้ แต่ปรากฏว่า ออกไปแล้วก็ไม่เจออาหาร ไปตั้งสี่ห้าชั่วโมงก็ไม่ได้อาหารกลับมา นกค้างคาวตัวนั้นก็บินกลับมาก็มาบอกว่า ข้าออกไปนะไม่เจออาหารเลยกินก็ไม่ได้กิน ก็รู้สึกว่าอาหารหายากมากในช่วงนี้ และค้างคาวอีกตัวหนึ่งก็บอกว่าไม่เป็นไร แกพักผ่อนซะเดี๋ยวข้าออกไปเอง ข้าจะไปหามาให้แกรอรอกันอยู่ที่นี่แน่ ว่าพลางทางไม่รอช้าเจ้าค้างคาวอีกตัวหนึ่ง ก็บินออกไปหาอาหาร บินไปประมาณสักสี่ห้าชั่วโมง ก็บินกลับมาอีกก็มาบอกว่าไม่ได้อาหารอีกเช่นเดียวกัน เพราะว่าอาหารนั่นรู้สึกว่าหายาก มันช่างแรงแค้นเสียยิ่งกระไร จะทำยังไงกันดี เราควรจะย้ายสถานที่จากที่นี่ไปอยู่ที่อื่นกันจะดีกว่า เราก็ มารวมกันหรือว่ามาประชุมกันแล้ว ก็ตกลงกันว่าจะยังไม่ย้ายจะอยู่กันอีกสักพักหนึ่งถ้าหากว่าไม่มีอาหารจริงๆถึงจะย้าย ขณะนั้นก็มีค้างคาวอีกตัวหนึ่ง ซึ่งเป็นค้างคาวหนุ่มรุ่น ก็บอกว่าเดี๋ยวฉันจะออกไปหาเอง พวกท่านทั้งหลายรออยู่ที่นี่ เราจะเอาอาหารมาให้ท่านกินกันให้ได้ ในวันนี้เราจะได้ไม่อดตายเราจะได้ไม่หิวให้ท่านรออยู่ได้เลย ว่าพลางทางไม่รอช้า เจ้าค้างคาวหนุ่มตัวนี้ก็บินปราดไปเลยครับ หายไปสักพักหนึ่ง เจ้าค้างคาวตัวนี้ก็บินกลับมา พร้อมกับปากมีเลือด สีแดงเปรอะมาหมดเลย ก็มาถึงที่ยังที่ กลุ่มที่ค้างคาวอยู่กันนี่ พวกค้างคาวที่เห็นนั้นก็บอกว่าโอ้โห เอ็งโชคดีจังเลย เอ็งไปเจออาหารที่ไหนเนี่ยกินกันมาปากแดงเลยเนี่ยคงจะกินอิ่มกันมากเชียวนะเนี่ยเอามาเผื่อเรามั่งหรือเปล่า เจ้าค้างคาวตัวนั้นก็บอกว่าเดี๋ยวเอ็งควังข้าก่อนสิ เอ็งควังข้าก่อนปากที่ข้าเลือดนี่เป็นเพราะข้าไม่ได้กินอาหารนะ เอ็งเห็นไหมที่ข้าออกไปนะ ทั้งข่าวทั้งหมดก็บอกเห็นเออ มึงออกกันไปทุกวันทุกวันนั่นนะพวกเอ็งอ่ะ เห็นต้นมะขามไหม ไอ้พวกนั้นก็บอกว่าเห็นสิต้นมะขามอยู่ข้างทางทำไมเหรอ เออต้นมะขามนั่นน่ะ ข้าบินไปน่ะข้าไม่เห็น อ้าวทำไมล่ะก็เพราะอย่างนี้สิข้าไม่เห็นต้นมะขามข้าถึงได้ชนมันเนี่ยปากเนี่ยเลือดเนี่ย ปากข้าโดนต้นมะขามอย่างจังนะเนี่ยข้าไม่ได้ไปกินอาหารอาหารก็ไม่เจอ ที่ข้ารอดตายมาเนี่ยเป็นบุญแท้ๆเชียว เจ้าพวกค้างคาวทั้งหลายก็บอกว่าพัดโธ นึกว่าไปได้อาหารดิบอาหารดีมาหรือ เห็นเลือดติดปากนึกว่าไปกินอาหารมาที่แท้ก็ไปชนต้นมะขามมาหรือเนี่ยเวรกรรม นิทานเรื่องนี้ก็สอนให้รู้ว่า จะทำอะไรอย่าควรประมาทถ้าหากประมาทแล้วเราอาจจะถึงกับชีวิตได้